สวัสดีค่ะ เมนูเช้านี้นะคะเป็น ต้มกระดูกหมูนะคะอืม ต้มกระดูกหมูนะคะอืม แบบว่า อันวันนี้นะคะแบบงานบ้านเยอะนะคะก็เลย ทำแค่เมนูเดียวนะคะแล้วก็มีผักกับนะคะอืม แบบ ไม่มีเวลาทำนะคะก็ ทำแค่เมนู ต้มกระดูกหมูนะคะ ในไม่ต้องทำน้ำพริกนะคะเพราะว่าดิฉันใส่พริกเข้าไปนะคะ <laughs> มัน มันเหมือนแกงเนาะอืมอ่าดิฉันก็ ไม่มีเวลาทำน้ำพริกนะคะดิฉันก็ ใส่พริกเข้าไปเลยนะคะแล้วก็ปรุงนะคะใส่ แบบว่าใส่มะขามเปียกนะคะใส่มะนาวเนาะ ก็จะเป็นต้มส้มต้มเหมือนต้มยำอะไรประมาณนั้นนะคะมาค่ะมากินด้วยกันค่ะเมนูเช้านี้นะคะหลังจากที่ทานข้าวแล้วก็งานบ้านเยอะแยะเลยนะคะทั้งถูบ้าน ล้างถ้วยล้างจานเออ ซักผ้านะคะ หลังจากนั้นก็จะไป ร่วมงานนะคะร่วมงานฌาปนกิจศพนะคะเออวันนี้ มีงานเยอะนะคะ อืม ไม่ค่อยว่างนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ YouTube นะคะเพราะว่าดิฉันมี เรื่องยุ่งๆนะคะใน ทั้งเรื่องงานแล้วก็ เรื่องส่วนตัวนะคะเออ อีกสักประมาณสองเดือนนะคะ พอดิฉันเคลียร์งานแล้วก็เคลียร์ธุระอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็จะมีเวลาให้ YouTube แล้วก็ได้ ทักทายเพื่อนๆนะคะแล้วก็ จะลงคลิปดีๆนะคะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะเพื่อ สร้าง ความสุขหรือรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะ อืมแซ่บ อืมแซ่บนัว ปลาร้ายายทองบาง ปลาร้ายายทองนะคะอืม คัก เอาใส่อะไรก็อร่อยนะคะ เป็นปลาร้าของ เพื่อนทำปลาร้าสูตรโบราณนะคะ อร่อยอร่อย ใส่ใส่อะไรก็อร่อยนะคะถ้าน้ำปลาร้าอร่อยถ้าน้ำปลาร้าแซ่บมันนัวเนาะ ใส่แกงใส่อะไรทำใส่เมนูนะคะบ้านเฮานี่มันสิแซ่บได้หลาย อืม จ้ำน้ำ อืม มะเขืออ่อนๆค่ะ ไม่ได้ปลูกเองนะคะ ปีนี้ไม่ได้ปลูกมะเขือนะคะ อืม ปลูกอย่างอื่นนะคะ ปลูกพริก ปลูกอะไรนะคะ ปลูกอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ปลูกมะเขือนะคะ อันนี้ซื้อมากินนะคะ อ่า คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ